การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอท่าวังผาจัดเวทีสร้างการรับรู้ร่วมกับตำบลศรีภูมิ ได้ดำเนินโครงการตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการบูรณาการกับ 7 ภาคีเครือข่ายของการพัฒนา เพื่อสร้างความมั่นคงทั้ง 3 มิติ ได้แก่ มิติความมั่นคง มิติความมั่งคั่ง และมิติความยั่งยืน และให้ตำบลมีการอยู่ร่วมกันอย่างรู้รักสามัคคี ประชาชนมีส่วนร่วมดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นชุมชนที่มีความยั่งยืน ด้านความมั่นคงทางอาหาร มีกิจกรรมแหล่งอาหารที่เพียงพอ ตำบลศรีภูมิมีกิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว โดยการใช้ที่ว่างเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ส่งเสริมให้มีการเลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคในครัวเรือน เช่น เลี้ยงกบ ไก่พันธุ์พื้นเมือง ไก่พันธุ์ไข่ และปลาดุก รวมถึงถนอมอาหารหรือแปรรูปอาหารในครัวเรือน กิจกรรมแหล่งอาหารที่เพียงพอดำเนินการในตำบลศรีภูมิ โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนในหมู่บ้าน สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารด้วยการปลูกพืชผักสวนครัว อย่างน้อย 30 ชนิด เป็นการทำให้ประชาชนได้มีสุขภาพที่ดี ด้วยอาหารปลอดภัย และขยายผลต่อไปในหมู่บ้านใกล้เคียง ด้านความมั่นคงในชีวิต การมีอาชีพและรายได้ ประชาชนมีการประกอบอาชีพหลักเพื่อสร้างงาน สร้างรายได้ ได้แก่ เกษตรกรรม ทำนา ทำสวน ทำไร่ เลี้ยงสัตว์ รวมทั้งมีอาชีพเสริมต่างๆ เช่น การทอผ้า ปักผ้า ทำโคม และงานจักสานหวายเป็นต้น ครัวเรือนมีการเก็บออมในรูปแบบต่างๆ ทั้งกองทุนต่างๆ ในชุมชน มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีกิจกรรมของกองทุนชุมชน ในลักษณะครอบคลุม ครบวงจร เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสมาชิกในวงกว้าง และมีการบริหารจัดการผลประโยชน์เพื่อชุมชน มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ครัวเรือนทุกครัวเรือนในตำบลศรีภูมิ มีบ้านหรือที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคง แข็งแรงและปลอดภัย มีการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ พื้นที่ตำบลศรีภูมิเป็นพื้นที่ลุ่มริมน้ำน่าน ทำให้เกิดน้ำท่วมบ่อยครั้ง ในฤดูน้ำหลาก องค์การบริหารส่วนตำบลศรีภูมิดำเนินการอบรมให้ความรู้การเตรียมความพร้อม รับมือภัยพิบัติ การเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ ในการช่วยเหลือ เยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบ และจัดเตรียมศูนย์อพยพเพื่อรองรับประชาชน เมื่อเกิดภัยพิบัติด้านต่างๆ ด้านความสามัคคีปรองดอง ตำบลศรีภูมิเป็นตำบลที่มีความสามัคคีโดยการยึดเอาสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นที่ตั้ง ในการทำงานและได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายการพัฒนา ในการจัดกิจกรรมจิตอาสา เพื่อพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ในหมู่บ้าน ในตำบลให้มีความสะอาด เป็นตำบลที่น่าอยู่และมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะ มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน ตำบล โดยการส่งเสริมให้ประชาชนเข้าร่วมเวทีประชาคม ประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน เวทีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน เวทีบูรณาการแผนพัฒนาตำบล ตำบลศรีภูมิ มีการปรับแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นปัจจุบัน ครบทุกหมู่บ้าน ด้านการปลอดอบายมุข ปลอดยาเสพติด มีการรณรงค์ส่งเสริม ลดละเลิกอบายมุขต่างๆ และมีการเฝ้าระวังป้องกันปัญหายาเสพติด ส่งเสริมการออกกำลังกายและแข่งขันกีฬาของเยาวชน ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการใช้ข้อมูลและเครื่องมือการพัฒนาชุมชน ตำบลศรีภูมิ มีการใช้ข้อมูลและเครื่องมือพัฒนาชุมชน ได้แก่ข้อมูลจปฐ กชช 2 ค แผนชุมชนเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการบริหารจัดการชุมชน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และหน่วยงานราชการในพื้นที่ ส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน และการพัฒนาอาชีพ ทั้งโครงการที่ใช้งบประมาณและไม่ใช้งบประมาณ มิติด้านความมั่งคั่ง ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ได้มีการวิเคราะห์ แยกแยะปัญหา ความต้องการ โดยทีมปฏิบัติการตำบลและทีมพี่เลี้ยงตำบลศรีภูมิ ได้ให้การสนับสนุน แนะนำ ติดตามให้กำลังใจครัวเรือนเป้าหมายอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ด้านแหล่งทุนชุมชน ตำบลศรีภูมิมีกลุ่มกองทุนชุมชนเพื่อให้บริการการเข้าถึงแหล่งทุนแก่สมาชิก ที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ดำเนินการอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ กองทุนชุมชนทุกกองทุน มีการจัดสรรผลกำไรเพื่อสมาชิกและชุมชน ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ในตำบลศรีภูมิมีกลุ่มการผลิต กลุ่มแปรรูป กลุ่มการตลาด สร้างความเข้มแข็งในชุมชนได้ ดังนี้ กลุ่มทอผ้าไทยลื้อสีธรรมชาติบ้านดอนมูล เป็นศิลปะหัตถกรรมที่มีชื่อเสียง ได้แก่ การย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ กลุ่มโรงสีข้าวพระราชทาน เป็นศูนย์กลางการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี มีการพัฒนาคุณภาพผลผลิต และมีการตลาดรองรับผลผลิตที่แน่นอน ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีช่องทางการตลาดทั้งที่ทำการกลุ่มตลาดประชารัฐ จุดจำหน่ายสินค้าต่างๆ รวมถึงการขายออนไลน์ผ่าน Facebook เพจต่างๆ มิติด้านความยั่งยืน ส่งเสริมให้ประชาชนมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ ตำบลศรีภูมิมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนที่เป็นจุดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และศึกษาดูงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติชุมชน ต้นน้ำน่าน บ้านคัว 2 โรงสีข้าวพระราชทาน บ้านห้วยเดื่อ หมู่ที่ 3 ด้านการอนุรักษ์และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การจัดกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้าน วัดและลำน้ำคูคลอง ปลูกป่าและทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เอง การบริหารจัดการขยะมูลฝอยตำบลศรีภูมิ ได้ส่งเสริมให้ประชาชนทุกครัวเรือน มีการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน โดยส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนทำถังขยะเปียก และคัดแยกขยะจากต้นทาง ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง การนำคลังภูมิปัญญาเป็นพลังในการสร้างสรรค์การพัฒนาชุมชน โดยมีการรวบรวมองค์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีการรวบรวมองค์ความรู้และข้อมูลทางศิลปะวัฒนธรรมของตำบล โดยการบันทึกในเอกสารและบันทึกในสื่อออนไลน์ และนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์พัฒนาชุมชน การใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ของชุมชน ตำบลศรีภูมิมีศูนย์เรียนรู้หรือแหล่งเรียนรู้ของชุมชนที่สามารถให้บริการด้านการเรียนรู้แก่คนในและนอกชุมชน คนในตำบลทุกครัวเรือนสามารถใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ชุมชน หรือแหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ดังนี้ ศูนย์เรียนรู้โรงสีข้าวพระราชทาน เป็นโครงการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานแนวทางความช่วยเหลือให้แก่ราษฎร ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการกองทุนข้าวพระราชทานในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และทรงกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเงิน ข้าวสาร และเมล็ดพันธุ์ข้าวให้แก่กองทุนในเบื้องต้นเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนข้าว และเป็นกองทุนข้าวสำรองสำหรับเกษตรกรที่ยากจน ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาชุมชน โดยมีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนช่วยเหลือ แบ่งปัน เชื่อมโยง แลกเปลี่ยนปัจจัยด้านต่างๆ ระหว่างเครือข่าย เป็นสถานที่บ่มเพาะภาวะผู้นำ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพของประชาชนในพื้นที่ รวมถึงการบริหารจัดการชุมชน เพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน